สิงโตตัวแม่ได้รับบาดเจ็บ จนไม่สามารถลุกได้ ลูกสิงโตพยายามปลอบแม่ของมัน กอดแม่เบาๆอย่างอ่อนโยน พวกมันกอดกันแน่น เมื่อก่อนมันพึ่งพาซึ่งกันและกัน ตอนนี้แม่สิงโตแก่มากแล้ว ไม่สามารถปกป้องลูกได้ ทำได้เพียงมองฝูงสิงโตจากไป นี่คือสิงโตไลลา ถึงเวลาที่มันต้องตัดสินใจ จะเลือกเดินทางเพื่อเอาชีวิตรอดไปกับฝูง หรืออยู่กับแม่เพราะความรักความอบอุ่น ฝูงตะวันตกมีสิงโตตัวเมียทั้งหมดหกตัว และลูกสิงโตหลายตัว มันเป็นครอบครัวใหญ่ที่รักกัน ไลลาเป็นสิงโตตัวเมียที่มีอายุมากที่สุดในฝูง มันเคยเป็นนักล่าที่เก่งที่สุดในฝูง มันมีลูกเพียงตัวเดียว มาลาอายุครึ่งขวบเท่านั้น แต่ตอนนี้ไลลาแก่แล้ว การต่อสู้ของมันกำลังจะสิ้นสุดลง สิ่งเดียวที่มันยังห่วง คือลูกสาวของมัน ฝูงสิงโตมีสิงโตตัวผู้ที่แข็งแกร่ง เป็นผู้นำของฝูง มันเคยต่อสู้จนเขี้ยวหักไปซี่หนึ่ง มันชื่อตูยา เป็นสิงโตผู้เจ้าชู้ แต่ในสายตาของมาลา มันเป็นพ่อที่ดีที่สุดเสมอ มันจะใช้เสียงคำรามของมันเอง ยับยั้งผู้บุกรุก และเวลาจระเข้จะมาหาอาหาร มันจะใช้ความกล้าหาญของมันเอง ขับไล่ฝ่ายตรงข้ามออกไป แต่ที่มันไม่รู้คือสิงโตตัวผู้อีกตัวกำลังจะข้ามเข้ามาในอาณาเขต มันเป็นผู้นำอาณาเขตฝั่งเหนือ ชื่อโนสือ ที่น่ากลัวกว่านั้นมันยังมีพวกอีกสี่ตัว ฝูงที่มีสิงโตตัวผู้ห้าตัวมันน่ากลัวมาก ถ้ารู้จักฝูงมาโปโกก็จะรู้ถึงความน่ากลัว พวกมันจะขยายอาณาเขตออกไปเรื่อยๆ ฝูงตัวยาไม่รุ่งเรืองอีกต่อไป เมื่อแม่น้ำลดระดับลง พวกมันจะบุกรุกข้ามมา ในเวลานี้ อันตรายกำลังมาเยือนมาลา การอพยพครั้งใหญ่ของฝูงวิลเดอร์บีสต์เมื่อฤดูกาลล่าเหยื่อมาถึง ไลลาแก่แต่ก็ยังมีประสบการณ์ล่าเหยื่อ มันรู้วิธีซุ่มโจมตี ไลลาเป็นผู้นำ พาฝูงสิงโตเข้าไปใกล้ๆเหยื่อ มันล่อให้ม้าลายเหล่านี้ติดกับดัก แม้จะไร้เรี่ยวแรง มันก็พยายามทำให้ดีที่สุด ไลลาเร่งความเร็วไล่ตามม้าลาย แต่การล่าเหยื่อย่อมมีความเสี่ยงเสมอ มันถูกเตะเข้าอย่างแรง ฝูงสิงโตแบ่งเหยื่อที่หามาได้ พวกมันจำเป็นต้องกินให้เร็วกว่านี้ เดี๋ยวตูยามาถึง มันจะกินชิ้นเนื้อที่ใหญ่สุดไป มันคือสิ่งที่ผู้นำควรจะได้รับสำหรับไลลาการล่าครั้งนี้กลายเป็นหายนะ มันเดินเซไปมาแทบจะยืนไม่ไหว การมีร่างกายแข็งแรงมันสำคัญมากสำหรับสิงโต มันในตอนนี้ ไม่มีโอกาสที่จะอยู่ในฝูงสิงโตอีกต่อไป ด้วยการอพยพของวิลเดอร์บีสต์ฝูงสิงโตได้สูญเสียเหยื่อ ตอนนี้ไลลาเหนื่อยและหมดแรง มีแต่ลูกสาวมันมาลาที่อยู่เคียงข้าง ฝูงสิงโตต้องตามเหยื่อให้ทัน แต่ไลลาเดินไม่ไหวแล้ว ต้องพักผ่อนก่อนถึงจะฟื้นตัวได้ มาลาอยู่ในสภาวะที่ไม่รู้จะเลือกทางไหน ตามฝูงไปหรือเลือกอยู่กับแม่ ไลลาคำรามอย่างสิ้นหวัง ขอให้ฝูงสิงโตรอลูกสาวมัน แต่สิงโตจำเป็นต้องเดินไปข้างหน้า พวกมันยังมีลูกของตัวเองที่ต้องเลี้ยงดู การรอจะทำให้ลูกของพวกมันอดตาย ดูสิงโตออกห่างไปเรื่อยๆ ไลลาลุกขึ้นได้แล้ว หวังว่าจะตามทันฝูง มาลาเลือกอยู่กับแม่ แม้ว่าจะไม่ใช่ทางเลือกที่ฉลาดก็ตาม มันจะไม่มีฝูงมาปกป้องอีกแล้ว ถือเป็นเรื่องที่อันตรายมาก พวกมันต้องรีบเดินทาง ไม่กี่วันต่อมา ในที่สุดแม่ลูกก็ไล่ตามฝูงสิงโตทัน แต่มาไม่ถูกเวลา ระดับน้ำในแม่น้ำลดลง หมายความว่าผู้บุกรุกกำลังมาเยือน โนสือไม่ปล่อยโอกาสนี้ เริ่มข้ามแม่น้ำกับเพื่อนมันมา ตูยาคำรามและเตือน โนสือมันรู้จักคู่ต่อสู้ มันเงยหน้าขึ้นและเข้าหา เผชิญหน้ากับสิงโตสองตัว ตูยามีโอกาสน้อย เมื่อโนสือพุ่งเข้าหามัน ตูยาเลือกที่จะหนี มันทำให้ฝูงตกอยู่ในอันตราย โนสือยังไม่ได้ลงมือก็ได้อาณาเขตมาครองแล้ว ตอนนี้ สถานการณ์ของมาลาตกอยู่ในอันตราย มีแนวโน้มว่าจะถูกผู้นำจัดการทันที แต่คนเป็นแม่ต้องคอยปกป้องลูกเสมอ แม้จะได้รับบาดเจ็บอยู่ มันยังคงยืนหยัดต่อสู้ เหมือนที่แม่เคยปกป้องมันเมื่อครั้งยังเด็ก มันเป็นตัวแรกที่กล้าเข้าไปสู้กับฝูงของโนสือ แม่สิงโตตัวอื่นได้กำลังใจจากไลลา สิงโตตัวอื่นจำเป็นต้องสู้ เปลี่ยนความกล้าหาญเป็นกรงเล็บ เปลี่ยนความรักของแม่ให้เป็นเขี้ยว พวกมันโจมตีเป็นกลุ่ม โนสือไม่เคยเห็นมาก่อน ฝูงสิงโตที่แข็งแกร่งเช่นนี้ โนสือพาสิงโตอีกตัวถอยก่อน ฝูงสิงโตสามัคคีกัน ต่างช่วยลูกของพวกมัน แต่ครั้งหน้า อีกโนสืออาจจะพาพวกกลับมาเพิ่มก็ได้ ความกล้าหาญของสิงโต ช่วยชีวิตของตูยาไว้ได้ แต่มันจะเป็นผู้นำได้นานแค่ไหน ในศึกครั้งนี้มาลาหายไป ส่วนไลลาโดนหนักอีกแล้ว มันใช้กำลังสุดท้ายที่จะยืนขึ้น เรียกลูกมันซ้ำแล้วซ้ำเล่า เสียงก้องกังวานในทุ่งหญ้า แต่ก็ไม่ได้รับการตอบกลับใดๆ ในที่สุดไลลาก็หมดแรง มันนอนอยู่ในพื้นหญ้า เวลานี้ มีร่างเล็กๆออกมาจากพงหญ้า เป็นลูกสาวของมัน มาลา มันยังมีชีวิตอยู่ ลูกสาวรีบวิ่งเข้าไปหาแม่ ไม่มีความรักที่ยอดเยี่ยม เกินความรักระหว่างแม่กับลูกแล้ว ไลลามีลางสังหรณ์ว่าใกล้จะหมดเวลาแล้ว ในวันสุดท้าย มันพยายามที่อยู่กับพี่น้อง และหวังว่าหลังจากที่ตัวมันจากไป พวกพี่น้องจะช่วยกัน ดูแลมาลาเหมือนลูก ครั้งสุดท้ายในชีวิตแม่ ยังคงปูทางให้ลูกสาวเติบโต ค่อยๆเปลี่ยนไปทีละขั้น มาลาเริ่มได้รับการยอมรับจากฝูงสิงโต มันดูลูกสาวอยู่ในครอบครัวใหญ่ เติบโตอย่างมีความสุข ได้เวลาออกเดินทางแล้ว ครั้งนี้มันจะออกจากฝูงสิงโตตลอดกาล มันเหลือบมองลูกสาวครั้งสุดท้าย ชีวิตน้อยๆนี้ที่ตัวมันต่อสู้ปกป้องมาทั้งชีวิต แล้วเดินกระโผลกกระเพลก ออกไปอย่างเงียบๆ มันอยากหาที่ที่สงบสงบ และรอเวลาของตัวเองหมดลง มาลาตามดมกลิ่นของแม่ แต่ก็ไม่มีเหลือแล้ว หลังจากวันนี้ มันต้องเรียนรู้ที่จะดูแลตัวเอง ในที่สุด ไลลาก็ถึงจุดจบ ไปแบบไม่มีความเจ็บปวด จากโลกนี้ไปตลอดกาล หลายเดือนผ่านไป มาลาปรับตัวเข้ากับฝูงสิงโตได้แล้ว ตอนนี้มาลาอยู่ในวัยกำลังโต ภัยกำลังมาอย่างเงียบๆ โนสือและฝูงตัวอื่นของมัน เริ่มกลับมาบุกรุกอีกครั้ง สิ่งที่ตุยาทำก็คือการหนีไป ผู้บุกรุกได้โจมตีฝูงสิงโตสำหรับสิงโตที่โตเต็มวัยทุกตัว ถูกขับไล่ออกไปหมด มาลาหลบหนีจากศึกครั้งนี้ มันไม่มีฝูงอีกต่อไปแล้ว ในวันต่อมามันต้องอยู่ตัวเดียว เพื่อความอยู่รอด งานหลักของมันคือฝึกล่าเหยื่อ มาลาได้เล็งไปที่หมูป่า ทั้งสองฝ่ายวิ่งไล่กัน ถ้าอยากอยู่รอดในแอฟริกัน แม้จะเป็นหมูก็ต้องวิ่งให้เร็ว มาลากำลังเล็งไปที่ควาย เห็นได้ชัดว่ามันคงไม่มีแรงสู้ ไม่ใช่เรื่องง่ายที่สิงโตเมียจะทำได้ จนกระทั่งการกลับมาของฤดูบิวบัส ในที่สุดมันก็มีหวัง มันเข้าใกล้เหยื่อเหมือนแม่มัน รอโอกาสเหมือนไลลา ในที่สุด มันจับเหยื่อตัวแรกสำเร็จ มาลากลับไปหาฝูงสิงโต และพวกมันยอมรับลูกของไลลา ฝูงสิงโตกลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง ในอนาคต มาลาก็คงจะมีลูกของตัวเอง มันจะเป็นเหมือนแม่ของมัน ปกป้องลูกของตัวเองจนโต ความกล้าของไลลา และความรักของแม่ที่เสียสละ จะสืบทอดรุ่นสู่รุ่นต่อไป